สวัสดีน้องๆวันนี้มาเจอพี่ดีกับพี่เอกแล้ว ว้าว เราไปเล่นของเล่นไปกันเลย นี่นกน้อย <laughs> ออกจากรังมาได้แล้วเจ้านกน้อย นี่ เป็นไง โอ้โห
Bird น้องๆพูดตามพี่เอนะ Bird
โอ้นกอะไรเอ่ย นกหงส์หยกหรือนกแก้ว อ่า ปับปับปับมา นี่ โอ้ นี่จะไปแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล นี่ เรามากินผลไม้กันเถอะ โอ้โห นี่
ว้าว น้องๆพูดตามพี่เอนะ Apple Apple อืม
ดึง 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 นี่แอปเปิลสีเขียว เห็นไหมโอ้โห นี่วัว วัวเต้นนะครับ น้องๆ นี่ พี่ดีเพิ่งซ่อมมาตัวนี้พังมาวันนี้ นี่ ว้าว ดูสิ โอ้
Cow น้องๆพูดตามพี่เอนะ Cow
นี่ดึงดึงดึงพอซ่อมมาแล้วแรงเยอะเลยน้องวัวตัวนี้เห็นไหม นะครับ นี่ต่อไปก็จะเป็นหมูตำรวจนะครับ ไม่ใช่หมาตำรวจนะ หมูตำรวจ
Pig น้องๆพูดตามพี่เอนะ Pig อุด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 
ครับนี่ ว้าว โอ้โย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  นี่ดึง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  อ่าโอ้โหนี่ นกหัวขวานเฮ้ยไม่ใช่นี่มัน dinosaurus นี่แต่มันเป็นพันธุ์แบบว่าเหมือนนกหัวขวาน
Dinosaur น้องๆพูดตามพี่เอนะ Dinosaur
ไม่ใช่เนี่ย นี่พันธุ์อะไรน้องๆรู้จักบอกพี่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับแน่เป็นไง โอ้โห นี่สวยมาก นี่ ช้างนี่ช้างตัวใหญ่เลยครับ ช้างสีเหลืองนี่
Elephant น้องๆพูดตามพี่เอนะ Elephant
นี่ดูสิ โอ้ยมันนอนร้องได้ไหม ว้าวโอเค พี่ดีลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะน้องๆบ๊ายบาย